สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาบอกกับมาดามคำนวณคือเก่าเนาะค่ะเนาะในทางช่อง YouTube มาดามจะมาวางแนวทางของลาวพัฒนาแนวทางจะเป็นของเลขล็อกกิ๊กเนาะค่ะเป็นจังใดพ่อแม่พี่น้องเป็นจังใดเลขล็อกกิ๊กเข้าไปเต็มๆตัวเน้นตัวเจาะนะคะถ้าใครได้ใครตามคอมเมนต์มาหน่อยเด้อค่ะเด้อถ้าใครได้ใครตามก็ดีใจด้วยเนาะค่ะแต่ถ้าใครยังไม่ได้เรามาไปดูใหม่กันวันนี้เนาะเพราะว่าเลขล็อกกิ๊กให้มาแล้วเนาะก็เลยจะลงให้ เอฟ ซี อ่ะเตรียมตัวแคปหน้าจอเด้อพ่อแม่พี่น้องเลขทุกตัวเอามาแค่เป็นแนวทางนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะค่ะนี่ก็จะเป็นของล็อกกิ๊กนะคะมีใครได้ใครตามของเลขล็อกกิ๊กไหมเนาะเข้าไปตรงๆแบบไม่ต้องกลับแล้วเข้าตัวเน้นตัวเจาะด้วยนะคะ เข้าไปตัวเน้นตัวเจาะ รัฐบาลลาวออกเมื่อวานเนาะ ของเขาเข้าไปสองแปดนะคะเลขล็อกกิ๊กตรงๆแล้วก็เข้าตัวเน้นตัวเจาะ มีใครได้ใครตามบ้างหรือเปล่าถ้าได้ถ้าตามก็คอมเมนต์มาหน่อยเด้อค่ะ ดีใจกับแฟนคลับล็อกกิ๊กเนาะเพราะว่ามีแฟนคลับอยู่นะของเลขล็อกกิ๊กนะคะ แล้วก็สถิติของเขานะคะ สถิติของเขาถือว่าเดินดีอยู่เด้อค่ะเดี๋ยวมาดามให้ดูหน่อยหนึ่งเนาะเพราะว่าของเขาเมื่อวานวันจันทร์นะคะเข้าไปที่สองแปดตรงๆเข้าตัวเน้นตัวเจาะ และจะได้ให้ดู ประวัติของเขาหน่อยเนาะค่ะ แล้วงวดวันศุกร์นะคะ ก็เข้าไปที่ห้าศูนย์ศูนย์ห้าเด้อค่ะ ประวัติของเขาถือว่าใช้ได้อยู่เนาะ ห้าศูนย์ศูนย์ห้าแล้วก็มาต่อนะคะต่องวดนะคะสองงวดติดนะ แล้วก็งวดนี้ไม่ผ่านเนาะ แต่งวดนี้ก็เข้าไปที่เก้าศูนย์ตรงๆแบบไม่ต้องกลับ เข้าตัวเน้นตัวเจาะด้วยนะคะเลขล็อกกิ๊กเด้อค่ะ จับตามองเด้อ เอฟ ซี เนาะเพราะว่าบางท่านยังไม่รู้ไงว่าของเลขล็อกกิ๊กเป็นยังไง แล้วงวดนี้ก็เข้าไปหนึ่งสี่นะคะสองงวดติดแล้วก็เว้นงวดหนึ่งเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ของเพื่อนเดินสองงวดติดแล้วก็มาเว้นหนึ่งงวดนะคะ นี่ก็เข้าไปสองงวดติดงวดนี้เนาะก็เข้าไปหนึ่งสี่ตรงๆแบบไม่ต้องกลับ สังเกตพ่อแม่พี่น้อง เข้าตัวเน้นตัวเจาะด้วยเด้อค่ะ โปรดสังเกตว่าเข้าตัวเน้นตัวเจาะด้วยแล้วส่วนมากไม่ต้องกลับนะคะ เนาะถือว่าใช้ได้นะคะถือว่าใช้ได้เนาะ เอา อย่างงวดนี้ก็เข้าไปแบบไม่ต้องกลับนะคะศูนย์หกเนาะ งวดนี้ไม่ผ่าน เข้าไปแต่ตัววิ่งแต่งวดนี้ก็เข้าไปศูนย์หกตรงๆแบบไม่ต้องกลับ อ่ะ ให้ดูคร่าวๆเนาะค่ะ ศูนย์หกแบบไม่ต้องกลับเนาะ แล้วก็มาเข้าแต่ตัว วิ่งนะคะ ตัวรูดนะคะแล้วก็มาเว้นงวดนะคะ พอเว้นงวดแล้วก็ มาเข้าหนึ่งสี่นะคะตรงๆตัวเน้นตัวเจาะค่ะ แล้วก็มาเข้าเก้าศูนย์ ตรงๆตัวเน้นตัวเจาะค่ะ สองงวดติดเนาะแล้วก็มาเว้นงวดหนึ่งเนาะทำไมไม่เดินต่อเนาะตี <laughs> แต่ถ้าเดินต่อต่อมันก็ ก็ดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะแล้วก็มาเข้าอีกนะคะเว้นไปงวดหนึ่งแล้วก็มาเข้าอีกศูนย์ห้าห้าศูนย์แต่เข้าตัวกลับแต่เข้าตัวเน้นตัวเจาะนะคะงวดนี้นะ ส่วนมากจะเข้าตรงๆนะคะแต่เข้าตัวเน้นนะ แล้วงวดนี้เมื่อวาน ถ้าใครได้ดีใจด้วยเด้อค่ะเด้อแต่ถ้าใครยังไม่ได้เนาะ วันนี้เรามาจับตามองว่าของเขาจะให้ตัวไหน จะเข้าจะปังหรือเปล่าจะเดินต่อหรือจะพอแค่นี้จะเป็นงวดที่สามไหมเนาะค่ะเนาะ อ่ะเตรียมตัวแคปหน้าจอค่ะ นี่จะเป็นของเลขล็อกจิกเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวจัดให้สวยๆกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ <laughs> บางท่านบางคนบอกว่ากระดาษกระดาษเฮ็ดดีๆแน่บ่เห็นหัวบ่เห็นตัวหนังสือว่าซั่นเพิ่นว่า อ่ะนี่ก็จะเป็นของเลขล็อกจิกในงวดวันที่สิบ วันพุธที่สิบที่จะถึงนี้นะคะ เลขล็อกจิกให้มา รูดลาวพัฒนาเก้ากับหนึ่ง สองตัวหกหาง เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด เบิ้ลก็จะเป็นเก้าเก้าหนึ่งหนึ่ง สามตัวก็จะมีสี่หาง เก้าหนึ่งห้า เก้าหนึ่งหก เก้าหนึ่งเจ็ด เก้าเก้าหนึ่งนะคะ เลขล็อกจิกลาวพัฒนา เอาเขียนพ่อแม่พี่น้องเขียนสำหรับคนที่แคปหน้าจอไม่ทันเนาะ เอฟ ซี บอกว่าอย่าไปไว้หลายคอยแคปหน้าจอบ่ทันว่าสั่นเพิ่นว่าไปซ่าๆจะไปซ่าๆเอาแคปหน้าจอเด้อถ้าใครจะตามเนาะ เอาไว้พิจารณานะคะเพราะว่าให้แค่เป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสูงๆเลขไม่มีใครรู้ว่าจะเข้าจะหลุดนะคะ เลขล็อกจิกตัวเน้นตัวเจาะให้ไปลาวพัฒนา เก้าห้า เก้าเจ็ หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ด สามตัวหางเดียวนะคะตัวเน้นตัวเจาะเก้าหนึ่งห้าเด้อค่ะเด้ออ่ะแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามเลขล็อกกิ๊กเนาะค่ะเนาะกราบขอบคุญขอบคุณเลขล็อกกิ๊กเด้อค่ะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะ ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลไทยหรือว่าฮานอยแล้วก็ลาวพัฒนาเนาะค่ะกราบขอบคุณขอบคุณเป็นอย่างสูง แล้วก็กราบขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชมทางช่องของมาดาม ไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าเนาะค่ะ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยค่ะเด้อกราบขอบคุณขอบคุณเป็นอย่างสูงอ่ะแคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งพ่อแม่พี่น้อง ถ้าใครจะตามเลขล็อกกิ๊กเนาะ เดี๋ยวมาดามจะให้ดูของเพื่อนๆด้วยเนาะค่ะของเซียนเซียนมีเซียนคนไหนที่เข้ามั่งเนาะค่ะเนาะ นี่จะเป็นของชอเชษชัยเด้อค่ะ ของชอเชษชัยเข้าไปตรงๆตัวเน้นตัวเจาะ เดินอีกแล้วชอเชษชัย ถ้าใครเข้ามาเห็นคลิปของมาดามจะรู้ว่าของชอเชษชัยเดินแบบไหนเข้าบ่อยไหมเนาะค่ะเนาะถ้าใครเป็นแฟนคลับตัวจริงเนาะค่ะเข้าอีกแล้วค่ะ สองแปด ตรงๆแบบไม่ต้องกลับเข้าตัวเน้นตัวเจาะ เข้าตัวเน้นตัวเจาะ สองแปด ชอเชษชัย รอติดตามชมหลังจากลงของ เลขล็อกกิ๊กแล้วเดี๋ยวลงให้เนาะค่ะให้มาแล้วเรียบร้อยเนาะค่ะเนาะกราบขอบคุณขอบคุณชอเชษชัยเด้อค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะ แล้วก็ของ ปู่โคราชนะคะเข้าอีกแล้วค่ะของปู่โคราชนะคะของปู่โคราชเข้าไปที่แปดสอง สองแปดเนาะเข้าตัวกลับ แต่ก็ผ่านถือว่าเข้าว่าปังเนาะของปู่โคราชถือว่าเดินดีมากเหมือนกันเนาะค่ะ กราบขอบคุณขอบคุณปู่เด้อค่ะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะ แล้วก็แฟนคลับของ อปอยเปตนะคะ แฟนคลับของอปอยเปตเข้าไปอีกแล้วค่ะ แปดเจ็ด เข้าตัวกลับนะคะแต่ไม่ได้เข้าตัวเน้นตัวเจาะ ถือว่าแตกเนาะผ่านสลุยนะคะของอปอยเปตรอนะคะเดี๋ยวตามให้เนาะค่ะเนาะ เลขลับนางฟ้าเข้าไปแต่ตัววิ่งตัวรูดเนาะค่ะจับคู่ให้ไม่ถึงจับคู่ให้แปดหกเนาะออกแปดเจ็ดเจ็ดแปดเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ของปู่ลึกลับเนาะของปู่ลึกลับก็ให้มา เข้าแต่ตัวรูดเจ็ดนะคะ จับคู่ไม่ถึงเนาะค่ะเนาะอ่ะขอบคุณขอบขอบคุณขอบคุณหลายๆเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ของอยอดบุรีรัมย์เนาะอยอดบุรีรัมย์ก็เข้าแต่ตัวรูดนะคะจับคู่ให้ไม่ถึงเนาะค่ะเนาะ เข้าไปที่เจ็ดเด้อค่ะอ่ะ เอาแคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งสำหรับคนที่อยาก สำหรับคนที่จะตามเลขล็อกกิ๊กเนาะค่ะแคปหน้าจอ จะได้เอาไว้พิจารณาให้เป็นแนวทาง ว่า ลาวพัฒนาวันพุธที่จะถึงพรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้จะเข้าจะปังอีกไหมจะเดินต่อหรือเปล่าเนาะค่ะเนาะเอาแคปหน้าจอ คลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดีเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปเด้อค่ะเด้อคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ